ก็วันนี้จะมาเล่น Line Rangers นะครับ ก็มาไต่หอคอยนะ อันนี้ชั้นที่ สี่สิบห้า ก็คือว่าผมต้องการกบ แปด ดาวนะ ตัวเขียวนะครับ ก็ต้องจัดทีมใหม่นะครับ ก็คือว่าไม่มี Ranger ประเภทพลังนะครับ ตัวนี้ก็ต้องจัดทีมใหม่นะเอาทีมทีมที่เป็นพลังออกนะฮะใส่พลังนะครับ พลังไหวพริบไหวพริบไหวพริบหมดนะฮะโอเคออกไปแค่ตัวเดียวนะครับก็จะไต่ไปถึงด่านชั้นที่ห้าสิบนะฮะก็ได้กบชมพูนะครับวันนี้ก็คือจะได้ถ้าทำภารกิจครบสามไอเทมนะเราก็จะได้ของรางวัลครบนะฮะอันนี้ได้ได้กบนะครับ กบแปดดาว นี้ก็คือบ้องไวเขาไม่เขาไม่ให้มีนะด่านสี่สิบหกนะครับ ก็จัดทีมอีกทีหนึ่ง สี่สิบหกว่องไวนะฮะนี้ไวปิดนะฮะก็มีมีแค่หกนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะ ก็ ผ่านไปสองภารกิจนะครับ ได้กบแปดดาวนะ นะครับ ด่านที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่มีไหวพริบนะ ผมก็ต้องเอาออกหมดนะครับ เอาใส่พลังใส่แทน นะ ใส่พลังเหมือนกันนะ ใส่พลัง กับว่องไวนะ ตัวไหนก็ได้นะครับ เปลี่ยนตัวบ้าง นี้ อันนี้เดินไวนะครับ ทีมผมจะเดินไว ก็เดินไวเลยนะครับ พอมาเจอศัตรูก็จะช้าไปเองนะ เพราะว่า มันต้องตีกัน ต้องคุยกันนะ ครบภารกิจทั้งสามนะฮะ ได้ขนนกเพิ่มมานะครับ ได้กบด้วยนะฮะ กบแปดดาว อันนี้ สี่สิบแปด นะ ก็จะได้กบ กบดำ เออ กบแดงแปด กบแดงแปดดาวนะ ต้อง ทีม Rangers มีแต่พลังนะครับ ข้อที่สามนะ นะครับ ก็เราต้องจัดทีมใหม่ ก็จะสายพลังนะครับ สายพลัง มันน่าจะพลัง พลังเหมือนกันเนี้ย พลัง นี่ก็พลัง จัดทีมใหม่ พลังทั้งทีมนะครับ ก็เป็นทีมสอง อ่านี่ก็ขึ้น สามไอเทมนะครับ คือตัวบินไม่มี ไม่มีตัวไหนตีได้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะ เรียบร้อย ครบ สามไอเทมนะ ได้ครบหมดนะครับ ได้กบดำ กบแดง แปด นะครับ โอเค แล้วก็เจ็ดดาว กบแดง เจ็ด ดาว เอ่อ stage ที่ สี่สิบเก้า ก็ได้กบดำนะครับ ตอนนี้ถ้าผมได้กบดำผมก็จะ อันนี้ว่องไวนะ ต้องใช้แต่ว่องไว จัดทีมว่องไว เอาลงหมดนะ พี่จีนไปนะครับ ต่อไป อ่า นี่ขนนกเยอะก็เดี๋ยวเราไปเล่น ด่านปกตินะครับ เพื่อให้เวลมันขึ้นเร็วนะครับ กดโบนัสอีก ใส่ว่องไวตีเร็วนะครับผม นะ มีคินะฮะ ก็ได้แปดดาวนะครับ นะ โอเค เจ็ดดาว นะได้ครบภารกิจทั้งสาม ชั้นที่ห้าสิบนะ stage boss ก็ ตอนนี้ก็คือข้อสามคือจัดเฉพาะทีมไหวพริบ นะฮะ เราก็มาคัดทีมก่อน เป็นไหวพริบนะ ของเก่า ออกมา ไหวพริบ นี่จะขึ้นไปนะฮะ ตัวตีแรงๆนะแต่แป๊บเดียวตายหมดนะครับผม นะโอเค บอส โอเคครับ ด่านบอสแล้วนะครับอ่าโอเคตอนนี้ จัดทีมมาสู้ บอส บอสสามารถ เดินมาเรียบร้อยแล้วครับได้แล้วครับกบชมพูนะ โอเค เจ็ดดาวอีกตัวหนึ่งนะครับก็ ดูนะอันนี้จบแล้วภารกิจนะครับเคลียร์ห้าสิบ เล่นวันเดียวก็จบนะฮะ ก็ใช้ประมาณสักสองร้อยคนนกก็น่าจะจบได้นะครับภายในหนึ่งวันเล่นประมาณสักสองชั่วโมงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะ ได้ทั้งหมดสามนะครับสำคัญอยู่แปดดาวนะ มีกบแดงกบดำ กบชมพูนะ ตัวที่ผมจะมาอัพก็คือตัว สาวน้อยขี้อายนาเลโกะนะฮะ ตัวนี้ผมตีอยู่สิบล้านนะครับผมก็จะอัพขึ้นไปนะครับ ก็เป็นขีดจำกัดสุดท้ายแล้วนะครับ ใส่กบเขียวแปดดาวนะครับเต็มยี่สิบห้านะ มียี่สิบสี่ไปยี่สิบห้านะครับ ก็อันนี้ผมก็จะได้ เพชรแดงอีกนะครับรูบี้อีกห้านะฮะ ตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็น Master Ultra Master นะ ตอนนี้ก็ตีทั้งหมดสิบล้านนะครับ ค่าเลือดสิบล้านเหมือนกันค่าเลือดสิบเอ็ดล้านนะ อาจจะสลับเกียร์ นะครับเปลี่ยนเกียร์นี่ก็รับเหรียญก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะ ในการสะสมกบนะครับ แล้วผมก็จะแปลง แปลงตัวนี้อีกนะครับสลับนะเพื่อที่จะ ได้อีกห้ารูบี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะค่า ตอนนี้อยู่สิบ ตีอยู่สิบล้านเลือดสิบเอ็ดล้านนะ แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ สี่จุดห้า ลดไปอีก หนึ่งจุดหก ก็อยู่ประมาณสามวินะสามวิก็ถือว่าเร็วมากนะครับ แต่ว่าสลับดีกว่าเพราะจะเอาเป็นความสามารถนะฮะ ศัตรูใช้เพิ่มแร่มากขึ้นนะครับ ถ้าหากอัปเดต ขั้น hyper จะทำให้จะได้รับความสามารถเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะมีโอกาสสูงที่จะเพิ่ม ค่าแร่ Ranger จะออกปฏิบัติการของทีมศัตรูได้หนึ่งตัว เมื่อ Ranger ที่มีความสามารถออกปฏิบัติการความสามารถนี้แสดงผลผ่านไปสิบวิหลังจากต่อสู้นะครับ อตอนนี้ผมก็จะอัพนะครับ ก็ ก็ใช้ ใช้ตัวจุตินะครับ ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มี มีหมดห้าตัวนะฮะ โอเค สลับเลยครับ ใช้เงินสองล้านสอง นะครับ ตัวนี้หมด ตัวหมูหมดนะ โอเค นะตอนเมื่อกี้นี้ใช้เวลาสามวินะครับเนี่ยสร้าง Ranger ใหม่ นะครับ ไปรับรูบี้อีกห้านะครับ นะตัวนี้นะครับ รับอีกห้า ก็คือได้สิบนะครับได้ผมได้สิบ โอเค เสร็จแล้วนะ เราไปดูค่าก็ตีเท่าเดิมครับสิบล้านเลือดสิบเอ็ดล้าน แต่ได้ความสามารถเพิ่มมานะ ก็ ก็ใช้เวลา สาม สามจุดหก ของเก่ามัน สี่จุดห้า เนี่ย แต่ก็ลดลดลงมาก็เหลืออยู่ประมาณสี่นะครับ สามกับสี่วิก็ไม่ต่างกันนะ แค่วิเดียวนะครับ เพราะว่ามีมีเกียร์ มีเกียร์ตัวนี้ลดไปสามสิบหกนะครับ ก็ถือว่าลดเยอะนะ ก็ ไม้กระทางเกียรติยศอันนี้โจมตีเวทอยู่ สามร้อยสิบแปดนะครับ ถือว่าเยอะนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว แค่นี้ก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ